คุณอติพรสุนทรสนานเสนวงศ์ กรรมการและเลขานุการมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในนามของวงดนตรีสุนทราภรณ์ครับ
กลัวกลัวประกาศ กลัวประกาศ ตาม ว่าไงนะเตย โอ้ผิดใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญศิลปินนะฮะตามลำดับเข้าแถวรอเลยนะครับจะได้กระชับเวลานะครับ
ทำไมเขาได้ยินที่เราพูด
มากับผู้ติดตามอีกสองท่านนะครับ ยินดีด้วยกับสุนทราภรณ์ครับทายาทครูเกื้อครับพี่อึ๊บนะฮะอติพรสุนทรสนานครับ ลำดับต่อไปครับเตรียมตัวเลยนะครับทีมงานลุกขึ้นมารอเลยนะครับ คุณวรชัยธรรมสังคิติ และมีนักร้องสุนทรภรณ์มาร่วมรับถึงสามรุ่นสาม generation นะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ ท่านต่อไป